สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดทำงบประมาณประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับ ทั้ง ในส่วนของท้องถิ่นทุกๆแห่งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีของการตั้งงบประมาณจากเงินอุดหนุนทั่วไปที่รัฐจัดสรรให้เป็นค่าใช้จ่ายในด้านบุคลากรนะครับ ที่ไม่ต้องนำมาคำนวณเป็นภาระค่าใช้จ่ายตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 มีอะไรบ้างนะครับ วงเล็บ 1 ก็คือเงินอุดหนุนสำหรับการจัดการศึกษาภาคบังคับ ก็คือเงินเดือนครูและค่าจ้างประจำตรงนี้ไม่ต้องนำมาคำนวณด้วยนะครับ วงเล็บ 2 เงินอุดหนุนสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็ได้แก่เงินเดือนสำหรับครู เงินวิทยฐานะ เงินค่าตอบแทนรายเดือน เงินประกันสังคม เงินค่าตอบแทน เงินเพิ่มค่าครองชีพสำหรับพนักงานจ้าง และค่าสวัสดิการสำหรับหัวหน้าศูนย์ และผู้ดูแลเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วงเล็บ 3 ค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และวงเล็บ 4 เงินอุดหนุนอื่นใดที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้าง เงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้างนะครับ ทั้ง 4 ข้อนี้เนี่ย ไม่ต้องนำมาคำนวณเป็นภาระค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร ตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคล พุทธศักราช 2542 นะครับ